สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ โอ้โห วันนี้เด็กนักเรียนนะคะ มารอขึ้นรถ ตรงนี้นะ รถลุงต้อยก็มานะคะ รถตลาดวิ่งมาถึงแล้ว จะกินไปเลยจะบอกอ้น มีละติ เนี่ย ไปไม่อยู่หลายวันนะ ไปอยู่กับหลนนะ กี่วัน 4 วันเนาะ เดี๋ยวเรา ได้อะไร โอ้ วันนี้ไม่เอา <laughs> โอ้โห วันนี้ได้แล้ว ว่าจะเก็บผักหวานแกง
เชื่อแม่บุ๋ม
ก็เลยนั่นน่ะ เล่ายังละมา อันดี เออ เป็นดอกละฮะน่ะ นี่ทุกคนมาดูผักหวานค่อย โอ้ มันยังสั้นอยู่นี่เนาะ ป้า ถ้ามันยาวหมดนี่ โอ้ แต่ค่อยจะเก็บแล้ว สั้นก็ค่อยจะเก็บแล้ว รอมานานแล้ว นี่นะทุกคน โอ้ เดี๋ยวมันเนี่ย ป้า ดกมาก ดกมาก นี่มันยังสั้นอยู่ อ้วนเอ้ย เอาเก้าอี้มาเก็บได้เนี่ย ป้า เยอะอยู่นะทุกคน มา มา มาเก็บผักหวานกับค่อยดีกว่า นี่นะคะ เราก็เด็ดเอาเฉพาะอันยาวๆ มันเนาะ พอดีแกงเลยเนี่ย ไปอยู่โรงพยาบาลนะคะ ไปกินแต่ปิ้งหมูปิ้งไก่ ปิ้งหมูปิ้งไก่หลายวัน โอ้ย คึดฮอดอาหารบ้านค่อยเด้นะ โอ้ย มาแล้วก็ถือเอาห่อไปกินด้วยเลยลูกที่โรงเรียนเลย เดี๋ยวไม่ทัน เอาเลย ในกระเป๋านั่นเด้อลูก จะทัน อยู่ในมันนอนนะแม่ กองไว้อยู่ข้างอันนั้นน่ะ แล้วมันไม่นอนน่ะ นี่ยาวมาก สบายแล้ว ไม่ต้องไปเก็บในเขาแล้วทุกคน มันสั้นเยอะมาก โอ้ยหล่นนะคะทุกคน ยังสั้นอยู่เลยเนาะ เอาไว้ให้ยาวกว่านี้ก่อน แต่นี่คืออดใจไม่ไหว กินก่อนแล้วกัน โอ้ยหล่นมือแล้ว ไปโรงเรียนกันแล้วเด็กๆ บางกล้องเลย โอ้ย เนี่ยทุกคน เนี่ยทุกคน เสร็จแล้วแกงผักหวานใส่ชะอมนะทุกคน มา มากินกับข้อยเด้อ